ใจหายตูน บอดี้สแลม ตัดใจขายบ้านเพราะย้ายไปอยู่ภูเก็ตถาวร และแล้วในที่สุดก็ได้เวลาขายบ้านหลังแรกของชีวิตของ พี่ตูน บอดี้สแลม นักร้องสายร็อกชื่อดังหลังจากที่ได้มีครอบครัวและย้ายไปอยู่ภูเก็ต ที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของบ้านหลังแรกในชีวิตที่ตัดสินใจขาย โดยล่าสุดในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า เมื่อตัดสินใจโยกย้ายชีวิตและครอบครัวลงไปอยู่ภูเก็ตแบบถาวร ก็ถึงเวลาส่งต่อบ้านหลังน้อยที่กรุงเทพหลังนี้ บ้านที่บรรจุความทรงจำตลอดสิบกว่าปีของผมไว้ ห้องนั่งเล่นที่เปลี่ยนเป็นห้องซ้อมดนตรีเฉพาะกิจตอนคิดและทำเพลงอัลบั้ม ดัมมชาติ โรงจอดรถแบบปิดที่จอดรถได้สี่คัน ก็ถูกใช้เป็นห้องอัดเสียงอัลบั้มวิชาตัวเบาทั้งอัลบั้ม ห้องครัวที่เคยนั่งคิดและเรียบเรียงทำนองเพลงคิดฮอด ได้ตอนเจ็ดโมงเช้า ประตูกระจกบานเลื่อนกั้นห้องนั่งเล่น ก็เอามาขีดเขียนไอเดียทำสคริปต์เพลงตอนทำคอนเสิร์ตนั่งเล่น และคงยังไม่ได้ลบออก มุมนั่งเล่นหลังบ้านที่ใช้เป็นทั้งที่ปิ้งย่าง และที่สุมหัวประชุมเนื้อเพลงและคิดงานร่วมกันในหลายๆเรื่องหลายๆโอกาส ห้องออกกำลังกายขนาดย่อมที่เคยวิ่งระยะมาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตร แบบรวดเดียวบนลู่วิ่งตอนช่วงโควิด บ้านนี้คือบ้านหลังแรกในชีวิตของเด็กน้อยจากต่างจังหวัดคนนี้ที่ใช้น้ำพักน้ำแรงส่งเสียมาด้วยตัวเอง ดีใจและภูมิใจที่บ้านนี้ถูกใช้เป็นศูนย์รวมในหลายๆโอกาส สร้างงานสร้างความสุขให้ครอบครัวเรา รวมถึงเพื่อนๆพี่ๆ น้องๆ และมิตรสหายที่รักตลอดหลายปีที่ผ่านมา